สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ครูก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะ ครูนะคะก็ <laughs> ห่างหายไปไปไปช่วงหนึ่งเพราะว่าครูต้องไปเตรียมตัว รับผิดชอบตัวเองนะคะในในเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบแล้วก็การสอบที่คณะค่ะ ครูก็หลังจากสอบเสร็จนะคะ ครูก็พยายามพักฟื้นร่างกายเพื่อที่จะสามารถมีสมองมีสติดีๆ เพื่อที่จะมาทำคลิปที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับ คุณต่อไปค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะมานำเสนอเกี่ยวกับคำที่แปลว่าเก่าแก่โบราณ ซึ่ง หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะคะว่าคำว่า ancien ancienne หรือ ancienneté เนี่ย นอกจากความหมายที่นอกจากความหมายพื้นๆหรือพื้นฐานหรือเบสิกที่เราเข้าใจว่าที่ที่แปลว่า เก่าแก่หรือโบราณ อันนี้มันเก่าแล้วอันนี้มันเก่าแล้วเออมันใช้การมานานแล้วอะไรเงี้ยมันมีความหมายอะไรบ้าง ซึ่ง ถ้าเรานะคะไม่ได้อยู่ในสังคมหรือสิ่งแวดล้อมที่ได้ใช้ภาษาฝรั่งเศสในในเชิงที่ ลึกขึ้นมาอีก หรือทำงานแล้วเกิดปัญหาขึ้น หรือแต่งงานแล้วเกิดปัญหาขึ้นในชีวิต หรือถ้าไม่ได้รู้สิทธิพื้นฐานของการอยู่ในฝรั่งเศส หรือ ของในการทำงาน หรือในการแต่งงานในฝรั่งเศส หรือถ้าไม่ได้เรียนกฎหมายหรืออยู่ในสิ่งแวดล้อม ที่ใช้ สิ่งแวดล้อม ทางกฎหมายนั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า นอกจากความหมายที่แปลว่าเก่าแก่เนี่ยมันยังหมายถึงอายุการทำงาน อายุ สมรส แล้วอายุเหล่านี้หรือความเก่าแก่ในการทำงาน หรือความเก่าแก่ในชีวิตสมรสเนี่ย มันมีประโยชน์ยังไง มีความสำคัญยังไง และทำไมเราต้องทำความเข้าใจ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ครูจะมานำเสนอเกี่ยวกับ ความหมายพื้นๆ ความหมายที่เป็นพื้นฐานหรือเบสิกกันก่อนนะคะ ว่า มันแปลว่าอะไรและใช้ยังไง เรามาดูกันเลยค่ะ คำว่า ancienneté นะคะ ancienneté เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ แปลว่าความเก่า ความเก่าแก่ ความโบราณค่ะ คำนามเพศหญิงใช่ไหมคะ เราจะขึ้นต้นหรือมีคำนำหน้านาม e u d le la le นะคะ ถ้าโดยพื้นฐานเข้าไปเราก็จะใช้คำว่า la ค่ะ l'ancienneté la ancienneté ใช่ไหมคะ พอ la ใช่ไหมคะ r กับ r มาเจอกันเนี่ยค่ะ la มาอยู่มานำหน้าคำนามซึ่งขึ้นต้นด้วยสระเนี่ย มันก็เลยทำการลดรูปนั่นเองค่ะ ก็เลยตัดตัวนี้ไปก็เหลือแค่ L apostrophe นั่นเองค่ะ ก็เลยเป็น l'ancienneté ค่ะ ancienneté l'ancienneté เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ แปลว่าความเก่า ความเก่าแก่ ความโบราณค่ะ อันนี้คือในส่วนที่เป็นคำนามนะคะ แล้วเรามาดูในส่วนที่เป็นคำคุณศัพท์หรือ adjective ค่ะ adjective แรกนะคะ ancien ancien สำหรับขยายคำนามซึ่งเป็นคำนามเพศชายค่ะ ancien เก่าแก่โบราณ แล้วถ้าเป็นคำนามเพศหญิง เราจะใช้ adjective แปลว่าเก่าแก่เนี่ย ยังไง เรามาดูกันนะคะ ancien สำหรับเพศชาย ancienne สำหรับเพศหญิงนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ คุณเห็นไหม ancien พอเป็นเพศหญิง เราก็ใส่ตัว n กับ e เข้าไปค่ะ ancien ancienne นี่ค่ะสำหรับเพศหญิงค่ะ แล้วอันนี้คือมันอยู่เฉยๆ อยู่โดดๆของมันใช่ไหมคะ แล้วเรามาดูกันว่าพอเราเอามันเนี่ยคำศัพท์ตัวนี้มาใส่ในรูปของประโยคเพื่อที่เราจะเขียนขยายหรือพูดอธิบายสิ่งนั้นๆน่ะคือเป็นยังไงเรามาดูกันนะคะ ตัวอย่างนะคะ Exemple Ce meuble est ancien. Ce meuble est ancien. Ce meuble le meuble เนี่ยนะคะ Le meuble คำนามเพศชายนะคะ แปลว่าเครื่องเรือนหรือเฟอร์นิเจอร์นั่นเองค่ะคำนำหน้านามครูไม่ใช้เลยใช่ไหมคะ ครูใช้คำว่า ce เพื่อที่จะมาชี้เฉพาะตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนะคะ แต่ไม่สวยนะ ce meuble เนี่ยเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้เครื่องเรือนตัวนี้เนี่ยเก่าแล้ว ก็คือชี้ตัวนี้ไอตัวเนี้ยค่ะ Ce meuble est ancien แล้วก็อย่าลืมนะคะทำการเชื่อมเสียงค่ะ เพื่อที่จะเป็นฝรั่งเศส ความเป็นฝรั่งเศสก็คือเชื่อมเสียงเพื่อความไพเราะนั่นเองค่ะ เพราะว่าภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่ไพเราะที่สุดค่ะ เขาเนี่ยคือสไตล์ฝรั่งเศสค่ะ คือเชื่อมเสียงค่ะ เพื่อความไพเราะ Ce meuble est ancien เครื่องเรือนตัวนี้เก่าแล้ว Ce meuble คำนามเพศชาย ancien adjective สำหรับขยายคำนามเพศชายค่ะ แล้วเรามาดูค่ะคำนามเพศหญิงตัวอย่างที่ครูยกให้มาคือ la chaise la chaise Cette chaise est ancienne. Cette chaise est ancienne. La chaise ใช่ไหมคะ เป็นคำนามเพศหญิงค่ะ ครูใช้คำว่านี้คำนำหน้าคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงเข้ามาอีกก็คือ cette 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 chaise s อยู่ระหว่าง e กับ e ค่ะ ก็กลายเป็น z ค่ะ เพราะฉะนั้นเสียงที่เราออกการออกเสียงก็คือจะออกเหมือนตัว z นั่นเองค่ะ z z นั่นเองค่ะ Cette chaise est ancienne. Cette chaise est ancienne. เวลาเราพูดเร็วใช่ไหมความการการออกเสียงของเรามันก็จะเหมือนแบบถูกถูกทำให้สั้นหรือมีการกัดกร่อนมากขึ้นค่ะ Cette chaise est ancienne. มีการเชื่อมเหมือนกันค่ะ t กับ r ใช่ไหมคะ a a มาจาก verbe être ใช่ไหมคะ กระจายในประธานบุรุษที่สาม il กับ elle ก็เลยกลายเป็น est il est elle est ce meuble est ancien. Cette chaise est ancienne ค่ะ มาจาก verbe être ค่ะ Cette chaise est ancienne เพราะว่าตัวนี้เป็นเพศหญิงนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าจะไม่งงกันนะคะ Ce meuble est ancien. Cette chaise est ancienne. คราวนี้เราจะมาดูความหมายที่มากกว่าความหมายพื้นๆค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ คราวนี้นะคะ <coughs> เรามาดูในส่วนความหมายของ ancienneté ในความหมายที่หมายถึงอายุการทำงานหรือความเก่าแก่ในการทำงานนั่นเองนะคะถ้าในกรณีปกติใช่ไหมคะ ถ้าชีวิตเราทำงานที่ใดที่หนึ่งไปเราไม่มีปัญหา มันก็ถือว่าเป็นสิ่งดีไปใช่ไหมคะ แต่คราวนี้ถ้าเกิดปัญหาขึ้นเราจะทำยังไงนี่แหละค่ะคือประเด็น และการที่เราจะต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิ์ของเราเนี่ย เราจะต่อสู้เพื่ออะไร ต่อสู้ด้วยวิธีไหนเนี่ยแหละค่ะ คือคือคำถามที่เราต้องตอบตัวเองให้ได้ อายุการทำงานหรือ ancienneté ในการทำงานเนี่ยนะคะมันจะมีความสำคัญในกรณีที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการยุติการเลิกจ้างหรือการที่เราถูกไล่ออกหรือเชิญให้ออก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ en cas de rupture en cas de rupture ก็คือในกรณีที่มีการยุติการทำงานนั่นเองค่ะ ในที่นี้มันก็จะมีถึงรวมถึงการลาออก การไล่ออก การลา การลาออก การถูกไล่ออก หรือการทำข้อตกลงร่วมกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง ซึ่งเราเรียกว่า rupture conventionnelle นั่นเองค่ะ ลาออกก็คือ démission ไล่ออกก็คือ licenciement วงเล็บ อาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นายจ้างนะคะ แล้วก็มี rupture conventionnelle ในส่วนที่เรามีความรู้สึกว่าเป็น rupture anormale en cas de rupture ในวงเล็บนะคะ anormale เนี่ย ถ้าครูมีความรู้สึกว่าการที่มาให้มาไล่ครูออกหรือมาให้ครูยุติ การทำงานกับบริษัทเนี่ย ครูมีความรู้สึกว่าไม่ปกตินั่นแหละค่ะ เป็นสิ่งที่ครูจะเริ่มดำเนินการเพื่ออะไรคะ เพื่อเรียกร้องสิทธิ์ของครู เพราะว่ามันทำให้ครูสูญเสียโอกาสในการทำงานในที่แห่งนั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่ครูมีการยุติสัญญาการทำงานหรือการทำงานกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งที่ครูคิดว่าไม่ปกตินะคะ anormal เนี่ยครูก็จะไปดำเนินการนะคะ เพื่อที่จะไปอยู่ในเคสนี้ค่ะ en cas de procès prud'homal พออันนี้ใช่ไหมคะ ครูก็จะใช้ตัวนี้เพื่อที่จะต่อสู้ในการเรียกร้องสิทธิ์ของครูก็คือ ครูจะดำเนินการกับหน่วยงานที่เราเรียกว่า prud'homme ค่ะ prud'homme อันนี้เป็นคำ adjective หรือคำคุณศัพท์ของตัวนี้นะคะ prud'homme ก็คือหน่วยงานคล้ายๆกรมแรงงานของฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งถ้ามีปัญหาระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง ส่วนมากเราก็จะไปติดต่อไปเรียกร้องสิทธิ์กับหน่วยงานนี้ค่ะ En cas de procès prud'homal ในกรณีที่ครูเห็นแล้วว่าไม่โอเค ครูก็ไปดำเนินการเรื่องต่างๆ ตามกระบวนการยุติธรรมเพื่ออะไรคะ ครูต่อสู้เพื่ออะไร สิ่งที่ครูต่อสู้เพื่อที่ครูจะได้ตัวนี้ค่ะ les indemnités เพื่อที่จะเรียกร้องสิทธิ์ตามสิ่งที่ครูเสียไป ซึ่งก็คือสิ่งที่ครูจะได้ใช่ไหมก็คือค่าสินไหมชดเชย ค่าสินไหมทดแทน หรือค่าเสียหายค่ะเนี่ยค่ะ สิ่งที่ครูจะได้จากการต่อสู้หลังจากเกิดเหตุไม่โอเคขึ้นกับครูในที่ทำงาน ครูก็มาต่อสู้กับในกระบวนการของ prud'homme เพื่อที่ครูจะได้ les indemnités นั่นเองค่ะ แล้ว les indemnités ค่าเสียหาย เขาจะให้ครูเท่าไหร่คะ เขาจะให้ครูหนึ่งล้านไหม ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ และการที่เขาจะให้ค่าเสียหายกับครูเนี่ย ถ้าครูต่อสู้หรือชนะใช่ไหมคะ สิ่งที่ครูจะได้ ค่าเสียหายที่ครูจะได้ ครูจะได้จากการที่หน่วยงานนี้เขาคำนวณตามอายุงานของครูค่ะ สมมติถ้าครูทำงานกับบริษัท R ใช่ไหมคะ มา ห้า ปี ค่าเสียหายที่ครูจะได้จากการที่ครูต้องมาหยุด หรือเขามาไล่ครูออกอะไรเงี้ย ยุติความสำคัญ ความสัมพันธ์ในการทำงานระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเนี่ย เขาก็จะคำนวณตามอายุการทำงานของครูนั่นเองค่ะ พูดง่ายๆก็คืออายุการทำงานมากแค่ไหนคุณก็จะได้ค่าเสียหายมากเท่านั้นนั่นเองค่ะ ถ้าคุณชนะ ถ้าคุณไม่ชนะ ก็อย่างน้อย ครูก็ถือว่าครูได้ต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีในฐานะลูกจ้างของครูนั่นเองค่ะ จะมากจะน้อย หรือจะต้องเสียค่าทนายเฉยๆก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่านี่คือสไตล์ของครูนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ค่าเสียหาย les indemnités ที่ครูจะได้เนี่ยเขาจะให้ครูตามอายุการทำงานของครูนั่นเองค่ะ คุณเห็นแล้วใช่ไหมคะ ความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ระหว่างอายุการทำงานกับค่าเสียหายมันเป็นยังไงบ้าง และนอกจากนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือเคสที่เรียกได้ว่าไม่ไม่ไม่ปกติ ซึ่งก็คือครูถูกไล่ออกในแบบไม่สวยหรือไม่โอเค แบบครูเห็นว่าไม่มีความยุติธรรมให้กับครู ครูก็ไปต่อสู้ แล้วคราวนี้ในเคสปกติก็คืออย่างเช่น la fin de contrat ก็คือถ้าจบสัญญาการทำงานคือปกติ สมมติถ้าครูมีสัญญาการทำงานกับบริษัท R สามปี ครูจบก็เขาก็จะให้เงินเหมือนค่าโบนัสหรือค่าชดเชยอะไรต่างๆ ตามอายุการทำงานของครูเหมือนกันค่ะ ในเคสนี้ครูก็ไม่ต้องไปต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมกับ prud'homme นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าความสำคัญมีอะไรยังไงบ้าง ซึ่งคุณจะเห็นแล้วว่าอายุการทำงานเนี่ยมันมีความสำคัญมากเลยค่ะ เพื่อที่คุณคุณจะสามารถเรียกร้องสิทธิ์ของคุณ ตามกฎหมายตามหลักเกณฑ์ของเขาค่ะ ค่ะ คราวนี้นะคะเรามาดูกันถึง ancienneté ในความหมายที่ว่าที่หมายถึงอายุสมรสหรืออายุการแต่งงานนะคะอายุสมรสหรืออายุการแต่งงานนะคะ ถ้าปกติคนเราชีวิตสมรสชีวิตคู่ดำเนินไปด้วยดีก็โอเคใช่ไหมคะ แต่ถ้าวันหนึ่งมันไม่โอเคเนี่ยค่ะ มันมันมันก็จะทำให้เกิดการยุติความสัมพันธ์กัน ถ้าแต่งงานกันใช่ไหมคะ มันแน่ๆก็คือต้องทำการหย่าร้างตามกฎหมายฝรั่งเศส ซึ่งทนายของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถ้าการตกลงกันด้วยดีไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นจากทนายการใช้ทนายของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือของทั้งสองฝ่ายใช่ไหมคะ มันก็จะเกิดมันก็จะมีการต่อสู้หรือดำเนินการในชั้นศาลนั่นเองค่ะ ซึ่งใช้เวลาก็ประมาณ สอง ปีกว่านะคะ การหย่าร้างในฝรั่งเศสนะ แล้วคราวนี้เมื่อมีการยุติความสัมพันธ์โดยการทำการหย่าร้างใช่ไหมคะ เราทำการหย่าร้างตามขั้นตอนตามกระบวนการกฎหมายของบ้านเมืองเขาเพื่ออะไร ตามกฎหมายของฝรั่งเศสเนี่ยเพื่ออะไร ถ้า สองฝ่ายเลิกลากันด้วยดีมันก็โอเคใช่ไหมคะ แต่ ถ้าเลิกลาหย่าร้างกันเนี่ยไม่ดีเนี่ย อย่างเช่นมีการนอกใจหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีพฤติกรรมที่ทำให้อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่โอเค นั่นแหละค่ะ การเรียกร้องสิทธิ์มันจะเกิดขึ้น และการเรียกร้องสิทธิ์เนี่ยมันจะมีผลยังไงบ้าง ก็มันจะมีผลก็คือถ้าอายุสมรสของคุณนาน และคุณมีลูกมีภาระร่วมกันเนี่ยมันก็จะมีผลกับการวินิจฉัยการ ตัดสินของ คณะ ผู้พิพากษานั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณแต่งงานกับ ถ้ามาดามอากับมาดามเบใช่ไหมคะ แต่งงาน ในกรณีที่ สามีของทั้งสองฝ่ายเนี่ย สมมติถ้าเป็นเพื่อนกันเป็นวิศวกรนะคะ เงินเดือนใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ย เออ ครอบครัวของมาดามอามีลูก ครอบครัวของมาดามเบไม่มีลูก ครอบครัวของมาดามอาแต่งงานมาสิบปี แล้วมีลูกหนึ่งคนห้าขวบ ครอบครัวของมาดามเบแต่งงานห้าปี แล้วก็ ไม่มีลูก คุณคิดว่าใครจะได้สิทธิ์ ในการเรียกร้องค่าเสียหายชดเชยมากกว่ากันคะ ไม่ต้องแปลกใจเลยใช่ไหมคะ ก็คือ กรณีของมาดามอาค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าอายุการทำงานเนี่ย อายุสมรสเนี่ยมันจะมีผลกับการที่คุณเรียกร้องค่าเลี้ยงดู กับฝ่ายสามีอดีตว่าที่อดีตสามีเนี่ยรวมถึง ค่าเลี้ยงดูสำหรับตัวคุณแล้วก็ของลูกระหว่างที่คุณรอขึ้นศาลเพื่อทำการหย่าครั้งสุดท้ายนั่นเองค่ะ และ นอกจากนี้ใช่ไหมคะหลังการหลังการทำ หลังการหย่าร้าง ครั้งสุดท้ายโดยที่ศาลเนี่ย จะ prononcer le divorce ใช่ไหมคะศาลก็เอ่อ annoncer le le divorce ก็คือ สิ่งที่มาดามอาจะได้และมาดามเบจะได้ใช่ไหมคะก็คือ les indemnités les indemnités นั่นเองค่ะ ทั้งสองสาวเนี่ยสองผู้หญิงสองคนเนี่ยต่อสู้เพื่อที่จะเรียกร้องสิทธิเนี่ยค่ะ les indemnités และ les indemnités นะคะก็จะถูกคำนวณตามอายุสมรสหรืออายุการแต่งงานของมาดามอากับมาดามเบนั่นเองค่ะ คุณคิดว่ามาดามอาเนี่ยแต่งงานมาสิบปี จะได้เท่าไหร่คะ และมาดามเบแต่งงานมาห้าปี เห็นไหมคะ เขาก็จะมีการคิดคำนวณตามอายุสมรสหรือการแต่งงานนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจจะทำการหย่าร้าง คุณต้องวางแผนดีๆค่ะ ถ้าคุณไม่อยากจะเสียสิทธิ์ของคุณค่ะ อันนี้คือในเคสที่ที่ไม่ไม่ ถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนไม่ปกติหรือไม่เป็นที่ปรารถนาของคนโดยทั่วไป แต่มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมอยู่แล้วนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณควรจะทำความเข้าใจนะคะ ว่าอายุสมรสหรืออายุการแต่งงานของคุณมีอะไร และถ้าสามีคุณมาขอคุณหย่าง่ายๆถ้าคุณแต่งงานมาไม่ต่ำกว่า สองสาม ปีเนี่ยคุณไม่ควรยอมง่ายๆนะคะ อย่างน้อยคุณต้อง ได้ค่าเสียเวลาได้อะไรติดตัวกลับไปบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ ขึ้นอยู่กับบุคลิกนิสัยขึ้นอยู่กับการที่คุณต้องการต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิ์ของคุณไหมนั่นเองค่ะ และถ้า และถึงคุณ ไม่ได้อะไรเลยนะคะ มันก็อยู่ที่ว่า คุณจะต่อสู้เพื่อที่จะให้อีกฝ่ายเนี่ย ถูกดำเนินการหรือ เคารพกฎหมายมากขึ้นหรือไม่นั่นเองค่ะ แล้วแต่เลยค่ะ ในเคสที่สองนะคะ La pension de réversion ค่ะ อันนี้ก็คือถ้าพูดง่ายคือเป็นเป็นเคสธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีข้อขัดแย้งค่ะ La pension de réversion pension de réversion คืออะไร La pension de réversion ก็คือเงิน เกษียณของสามีนั่นเองค่ะ เงินนี้คุณจะได้ในกรณีที่ว่าสามีคุณเนี่ย เกษียณอายุแล้ว แล้วก็เขาจากไปแล้วนั่นเองนะคะ และถ้าคุณอยู่ในช่วงวัยที่สามารถได้เงินเกษียณของสามีคุณเนี่ย คุณต้องดำเนินการกับหน่วยงานของฝรั่งเศส หน่วยงานราชการของฝรั่งเศส เพื่อที่คุณจะเรียกร้องสิทธิ์ตัวนี้ได้ค่ะ La pension de réversion และการที่คุณจะได้ตัวนี้ใช่ไหมคะ คุณต้องดำเนินเรื่อง และ เงินเนี่ยคุณจะได้ตามจำนวนอายุสมรสหรืออายุการแต่งงานของคุณนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าสามีคุณเคยแต่งงานมาหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่หรือห้าครั้งหรือจำนวนครั้งก็ตามครูจะบอกว่าคุณไม่ใช่คนเดียวที่จะได้นะคะ สมมุติถ้าหนึ่งร้อยจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะได้คุณจะได้ คุณต้องแบ่งสรรปันส่วนให้อดีตภรรยาที่แต่งงานถูกต้องตามกฎหมายของสามีคุณที่เสียไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า คุณต้องศึกษาทำความเข้าใจ ตัวคู่สมรสของคุณให้ดีค่ะ ทั้งอดีตปัจจุบันค่ะ เพื่อที่ว่าอนาคตถ้าเกิด เพื่อที่ว่าแม้แต่ในปัจจุบันหรือในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดปัญหาอะไรกับ ถ้าเกิดปัญหาอะไรกับคุณขึ้นมา คุณจะสามารถ เรียกร้องสิทธิ์ให้ตัวเองได้ตามสมควรค่ะ ครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า อายุการทำงานและอายุสมรส ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์เหล่านี้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะสามารถ ใช้เหตุผลตัวนี้เป็นตัวประกอบในการตัดสินใจของคุณ ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะว่าสิทธิ์ของคุณ สิทธิ์ของคุณน่ะมีอยู่ในทุกสถานะเลยค่ะ ถ้าคุณทำความเข้าใจและเรียนรู้ค่ะ ครูก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ถ้าคุณมีคำถามนะคะ คุณสามารถเขียนไว้ได้ค่ะ ถ้าครูมีเวลาครูจะไปตอบให้ค่ะ สวัสดีค่ะ